เอาล่ะครับผมสวัสดีครับทุกคน ได้เนื่องจากมีคอมเมนต์ขอมานะว่าขอดู A2 ในวิธีผ่านนะฮะซึ่ง มันทำเสร็จไปแล้วมันทำให้ผมไม่สามารถทำให้ดูใหม่แบบนับหนึ่งได้เลยนะฮะโอเค ผมก็จะมาทำการเดินให้ดูเฉยๆนะฮะเผื่อ มันช่วยได้ในบางจุดนะครับผมในบางจุดพวกคุณก็ต้องทำเองนะ เมื่อเราเข้าใจตรงกันแล้วเราก็เดินมาตามทางนะครับผมก็ตรงจุดนี้ผมจำไม่ได้นะว่าทำยังไงนะฮะแต่คิดว่าน่าจะไม่ยากนะครับผม เราก็ไปตามทางเรื่อยๆ โอเคครับผมเราก็มาถึงจุดนี้เนาะจุดนี้มันก็จะมีคันโยกนะครับผมซึ่งผมจำไม่ได้นะว่ามันทำยังไงนะฮะ มัน แก้ใหม่ไม่ได้นะฮะมันทำแล้วทำเลยโอเคแล้วก็เดินมาทางนี้ฮะ เราก็จะมาเจอไอตัวรูบิก ไอตัวสามเหลี่ยมปริศนาที่มันโยกไปโยกมานะครับผมก็ วิธีการผ่านทำยังไงโอเคไม่ยากครับผมวิธีการผ่าน ก็ง่ายๆฮะเราก็เอาของที่มาตามผมฮะเอา มันชื่อว่าอะไรนะ relic ผมใช้ relic เป็น jetpack กับไอตัว มันชื่อว่าอะไรนะปืนใหญ่ สวมมือออสเมเนียมนะครับผมตัวนี้ฮะเป็นตัวสร้างกระบอก แผ่นเหล็กขึ้นมานะฮะโอเคแล้วก็โดดขึ้นสักแผ่นหนึ่งครับผม โดดขึ้นสักแผ่นนะฮะ แผ่นไหนก็ได้ผมเหยียบขึ้นมาก่อนทันเดี๋ยวรอมันเขย่า เริ่มขยับไปเลยนะฮะเมื่อมันเริ่มเอ็นไปตรงกลางนะฮะให้เราทำการยิงปืนนี้ขึ้นนะฮะ เราทำการลอยตัวขึ้นมาอย่างนี้นะ แล้วก็โดด ประมาณนี้ครับผมนี่ก็ผ่านแล้วในจุดที่คิดว่าคนอาจจะติดนะฮะ ไปต่อครับผม ดูมันมีอะไรอีกมันก็สุดดันแล้วนะมันก็หมดเท่านี้นะครับผม ก็ไม่รู้จะทำให้ดูยังไงนะมัน reset ไม่ได้นะฮะก็เผื่อเป็นประโยชน์กับคนที่ไม่ผ่านนะ เอาเผื่อเป็นประโยชน์คนที่ไม่ผ่านตรงทางข้ามแล้วกันเนาะ ส่วนทางอื่นต้องทำเองนะครับผม reset มัน reset ดันไม่ได้ไม่งั้นผมก็ทำให้ดูเต็มๆมันนะ โอเคผมแล้วเจอคลิปต่อไปฮะ